กราบสวัสดีมิตรรัก ทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกชาติทุกภาษา ทุกเผ่า ทุกกลุ่ม ทุกประเทศที่รับชมช่องนี้ยิปซีสถานแมจิกนะครับ ก็ เหนื่อย นะครับ เจอลูกค้าเมื่อกี้นี้ถาม เนี่ยไปทำตามที่บอกแล้วนะ แล้วมันเมื่อไหร่มันจะดีขึ้น <laughs> ผมก็บอกว่า พี่ปั่นจักรยานเป็นปุ๊บแล้วพี่ยกล้อได้เลยไหม ไม่ได้ดิปั่นจริงๆก็จะปั่นไม่รอดอยู่ก็ถูกไง ทำอะไรครั้งเดียวแล้วมันสำเร็จเลยแล้วมันฟุกแล้วมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มันเป็นยากมาก เพราะ สิ่งดีๆที่มันจะมาตอบแทนเราให้เรายั่งยืนและยาวนานที่สุด เป็นความมั่นคงยั่งยืนนะมันก็ต้องใช้เวลาครับเพื่อพิสูจน์ว่าท่านน่ะจริงหรือเปล่าพี่สวดมนต์ไหว้พระจริงเปล่าพี่ไปช่วยเหลือคนเขาจริงหรือเปล่า ครั้งเดียวมันไม่สำเร็จหรอกครับ นึกถึงว่าบางทีเราทำอะไรผิดมาเกือบจะทั้งชีวิตอะ เหมือนคน ผมเปรียบเทียบไปเห็นภาพอะเหมือนคนงดเหล้าเข้าพรรษา3 เดือนอะจริงๆไอ้งดเหล้าเข้าพรรษานี่มัน เราไม่ใช่พระหรอกเราไม่ได้งด ก็ได้มันไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเขารณรงค์เรียกว่าการรณรงค์นะครับเหมือนคุณกินอดมา3 เดือนเต็มแล้วพอออกพรรษาปุ๊บกินเมาเละเทะ ไปทำอะไรผิดกฎจราจรเมาแล้วคุงมาแล้วครับ แต่โอ้ยผมอุตส่าห์อดมาตั้ง3 เดือนผมกินปุ๊บก็ถูกจับเลยมันไม่เกี่ยวกับ <laughs> ไม่เกี่ยว คุณจะอดมากี่เดือนกี่ปีผิดก็คือผิด ถูกไหมเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับพี่เข้าใจไหมเข้าใจขายพวงมาลัยต่อไปนะครับแม่ค้าพวงมาลัยนะครับ จะดีหรือไม่ดีอย่างจริงมันดูที่สีหน้าแววตาได้นะครับหน้าตาสดใสสดชื่นนะ มันก็เหมือนเมื่อมีความทุกข์น้อยแต่คนมันมีความสุขอารมณ์มันเบิกบานหน้าตามันก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเรื่องธรรมดา อ่ะนะครับวันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับอังคารที่5นะครับถึงวันที่11มีนา2567มาชมกันครับ อันนี้ใช้ไพ่มาตรฐานไพ่ของอาจารย์ขุนทองนะครับมันจะเป็นไพ่ใหญ่หน่อยอาจจะ เห็นภาพไม่ชัดไม่เต็มใบก็ขออภัยด้วยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะมาดูครับใบแรกคือตัวบ่งบอก9ถ้วย ชีวิตนี้กินเก่งอะดิไม่ห่างตู้เย็นเลยเนี่ยชีวิตอ่ะ8ถ้วย เริ่มเห็นเงาลางๆของความรักแล้ว The Magician 6ไม้เท้า 2ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า เด็กถือดาบ High Priestess 1ไม้เท้าแล้วก็ The Fool นะครับ ไพ่ใหญ่ Magician The Fool <laughs> The Fool เดี๋ยวก่อนนะ Magician ไพ่หมอดูตัวที่1 High Priest ไพ่หมอดูตัวที่2นะครับ Magician กับ The Fool เนี่ยลักษณะนิสัยจะคล้ายๆกันนะครับชอบความบันเทิงไม่ชอบอยู่ในกฎชอบทำอะไรตามความรู้สึกความชอบของตัวเอง นะครับ อ่ะมาดูโดยภาพรวมนะครับไม่ได้ดูย่ำแย่อะไรนะครับแค่ไม่มีไพ่การเงินนะครับ มันไม่ได้แปลว่าจะไม่มีเงินไม่เกี่ยวนะครับการเงินมันแค่ไม่โดดเด่นมันไม่แสดงออกมาชัดเจนว่าโดดเด่นถ้าเราถามว่า สัปดาห์ในรอบสัปดาห์นี้7วันนี้ค้าขายเป็นไงมันก็ไปได้ของมันเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบขายตุมตามอะไรเงี้ยเคยขายได้หลักพันอาจจะลงมาเหลือหลักร้อย ปลายๆนะครับ อ่ะ กูจะพูดอะไรแล้วกูลืม <laughs> ขอไปด้วยพูดไม่สุภาพอีกแล้วไอ้ห่านี่อุ้ย <laughs> ไฟ อ่ะ ดูเรื่องการงานครับเพราะว่าการงานมันเด่นมากมีตั้ง5ใบ4ใบ1 2 5ด้วย4 1 2 3มึงมองไง5 1เด็กไม้เท้า2ไม้เท้า6ไม้เท้าแล้วก็1ไม้เท้าการเริ่มต้นงานใหม่มันเหมือนว่าท่านน่ะ มีความรู้สึกว่าท่านเจออะไรใหม่แล้วสิ่งที่จะทำงานใหม่อาชีพใหม่สิ่งที่อยากจะทำรายได้ใหม่เนี่ยคือ1ไม้เท้านะครับ2มีคู่คิดมีคู่คิดมีอาจจะคุณอาจจะร่วมทำอะไรกับเพื่อนกับใครอีกสักคนหนึ่งนะครับเป็นคู่ร่วมหุ้นเนี่ย2ไม้เท้าเนี่ย หรือถ้าเป็นพวกประชาสัมพันธ์เลขานุการเป็นผู้ช่วยนี่ก็ถือว่าใช่นะ2ไม้เท้าเนี่ยเด็กไม้เท้าคือการเดินทาง เรียนรู้อะไรบางอย่างระยะสั้นๆ6ไม้เท้า การงานที่มันยังเป็นไปได้อยู่อย่างเรื่อยๆเรื่อยๆความสำเร็จมีอยู่นะแต่รอหน่อยชีวิตกูไม่รีบ <laughs> มึงก็ต้องรีบแล้ว การงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแค่ กระตือรือร้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวแรกมันขึ้นถ้วยมันเอื่อยเฉยนะครับถ้ามันขึ้นไม้เท้ามาท่านก็ต้องกระตือรือร้นหน่อยการงานมันดีดขึ้นมาหน่อยนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินบอกไปแล้วนะครับเรื่องการเงินถ้ามีไพ่ใหญ่มันให้โชคเรื่องการงานเมื่องานคุณดีเงินดีโดยเฉพาะงานที่ เป็นความสามารถเฉพาะตัวอันแบบเอกอุเลยแบบโอ้ยไม่หากันง่ายๆเว้ยกูเจ๋งอะไรแบบเนี้ย คนที่ทำได้มันต้องเจ๋งของมันอ่ะเนี่ยฝีมือก็คือจาก เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้น อย่างไพ่ Magician เป็นหมอดูเป็นนักพูดเป็นที่ปรึกษาเป็นประชาสัมพันธ์เป็นอะไรก็แล้วแต่อะไรได้ดีนะครับถ้า เหมือนติดลมบนไปแล้วมีคนชอบมีคนแบบ ดังนั้นอ่ะ High Priestess นี่ก็เรื่องของดีไซเนอร์การออกแบบนะครับ ยันถึงนักบวชไปยันแม่มดไปยัง แม่ อะไร แม่ค้าก็ทำได้ครับ คือ เอาสิ่งที่มีอยู่ตัวความเร้นลับอะไรในตัวที่เป็น เฉพาะตัวมีนะครับเอาความสามารถเฉพาะตัวเอา ที่เรียกว่าพรจากพระเจ้าครับไม่ใช่พรสวรรค์นี่พรจากพระเจ้าให้มาท่านเป็นของท่านคนเดียวเซนและความรู้สึกท่านจะบอกได้นะครับ ซึ่งมันมาจากไพ่ Magician แล้วก็ High Priestess เนี่ยมันหมายถึงว่า ความรู้สึกนึกคิดอะไรของท่านที่มัน ออกมาเนี่ยมันก็คือมันออกมาจากความรู้สึกได้เหมือนท่านมีลางสังหรณ์เหมือนท่านมีสื่ออะไรสัมผัสอะไรพิเศษ มาบอกให้คุณเดินทางนั้นคุณเดินทางเนี้ยนะครับเนี่ยแหละคือไพ่ Magician และ The Fool นี่มนุษย์บันเทิงนะครับทำอาชีพอะไรเกี่ยวกับการบันเทิงได้หมดนะ เหมือน เราก็เห็นอยู่พวก โชว์อะพวกแสดงโชว์พวกอะไรพวกนี้เนี่ยครับคือ Magician หมดรวมถึงการท่องเที่ยวอะไรด้วยนะครับ ต่อมาเรื่องความรักมีไพ่รักซ้อน9ถ้วย8ถ้วยไพ่ความรักที่เบื่อหน่าย ให้พีทไพ่เมียน้อย เมียน้อยหรือเมียเยอะอะฮะ ถ้ามีเกิน1คนนะถือมีเยอะละไม่ใช่เมียน้อย ไพ่ความรักก็ไม่โดดเด่นนะครับเป็นความรักที่ผมว่ามันหวานอมขมกลืนกันอยู่นะครับก็เนี่ย ท่องเที่ยวบ้างนะครับเหมือนคุณรักกันใหม่ๆอ่ะตอนจีบกันใหม่ๆอ่ะอะไรก็ไปอะไรก็เอาอะไรก็กินหมดแหละใช่ได้หมดมันถึงวาระเวลาบางอย่างครับ คุณก็พากันไปหาความสุขความบันเทิงที่บางทีมันลืมไปมันขาดหายไปอ่ะซะบ้างนะครับหรือท่องเที่ยวซะบ้างพักผ่อนซะบ้างนะครับ แยกกันซะบ้างนะครับบางทีมันอยู่ใกล้กันแล้วมันก็ ตอนแรกมันก็ ตอนหน้านี่เพิ่งเจอกันใหม่ๆก็ไม่กล้านึก แต่พออยู่กันไปนานๆมันก็ เริ่มจะมองเห็นแต่สิ่งไม่ดีของกันและกันนะครับ แล้วอย่างนั้นจะเรียกว่ารักได้ยังไงครับ ถ้าท่านยังคิดว่าท่านรักกันอยู่ คนที่รักกันจะไม่ให้ อีกฝ่ายหนึ่ง ต้องเกิดความทุกข์ต้องรู้สึกไม่ดีหรอกครับ เพราะฉะนั้นนะครับความรักคือสิ่งที่ดีนะครับความรักคือสิ่งทำให้คนมีความสุขนะครับถ้าอะไรไม่ใช่ความสุขก็ไม่ถือว่าใช่ความรักนะครับ มันไม่ได้เลิกลามันแค่รักซ้อนมันคงจะเป็นมาหลายครั้งมันคงจะเป็นมาบ่อยจนเริ่มแบบทำใจได้แล้วครับมันจับไม่อยู่ครับถ้าเป็นแมจิเชียนขึ้นหรือว่าเดอะฟูลขึ้นหรือว่าเด็กดาบเนี่ยคือ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอ่ะ คู่ของคุณเขาไปแอบมีเล็กมีน้อยไปแอบ ไปซุกไปซ่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็รู้นะครับและเป็นมานานคงจะเป็นมานานแล้วนะครับแต่อะไรทำให้คุณต้องอยู่ด้วยกัน นั่นแหละคือปัญหา นะครับ ทำอะไรที่คุณที่ถึงไม่อยากอยู่ด้วยกันนั่นก็คือปัญหาเหมือนกันนะครับความรักก็ถือยังไม่ย่ำแย่ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะครับ อย่า เอาปมด้อยหรือเอาสิ่งที่ไม่ดีของอีกฝ่ายหนึ่งมาเป็น ข้ออ้างมาเป็นอะไรที่จะให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดมันมีแต่ชอบกับไม่ชอบ ถามตัวเองเลยว่าชอบหรือไม่ชอบ ไม่ชอบแบบไหนก็อย่าไปทำแบบนั้นใส่คนอื่น นะครับ เราสามารถ คิดทุกอย่างที่เราอยากพูดได้ แต่เราไม่สามารถพูดทุกอย่างได้อย่างที่เราคิดเข้าใจนะครับ ไม่งงนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพโรคซึมเศร้า โรคซึมเศร้านั่นแหละ โรคความเบื่อหน่ายโรคความไม่ไหวโรคที่มัน สะสมไว้อะนะครับสะสมไว้อะนี่โรคอ้วน ไอ้นี่โรคซุ่มซ่ามไอ้นี่โรคซึมเศร้า ไอ้โรคนี้ แพ้อากาศ เป็นภูมิแพ้อะไรเล็กน้อยนะครับโดยภาพรวมถือว่าไม่มีอะไรที่ ย่ำแย่มากนะครับ แค่การเงินมันไม่เด่นนะครับคนวันอังคารนิสัยขาลุยอยู่แล้วนะครับไม่พร้อมไม่รอใครอยู่แล้วพร้อมที่จะทำทุกอย่างตามใจตัวเองที่เห็นว่ากูได้ดีกูนี่แหละกูชอบกูทำแบบนี้นั่นแหละครับ ทำไปเลยนะครับทำไปเลยใส่ไปเลยนะครับ นี่คือทั้งหมดภาพรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ บอกเลยนะครับว่าบอกย้ำว่ามันเป็นภาพรวมนะครับมันจะให้ตรงใจกับใครคนใดหนึ่งมันไม่ตรงกันหมดนะครับทุกคนหรอกครับดู20 30 คน50 คนเป็นร้อยเป็นพันคนลูกค้าไม่ใช่ลูกค้า ผู้ชมของผมเนี่ยครับ ถ้าชมมาตลอดนะจะเข้าใจนะครับถ้าท่านคือเข้ามาชมใหม่ เดี๋ยวท่านก็เข้าใจนะครับ ท่านที่ชมแล้วไม่ชมผมอีก ท่านคงต้องกลับมาชมใหม่ แล้วก็ได้ชมใหม่ทุกวันถ้าท่านอยากชมผมทำทุกวัน นะครับหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กราบขออภัยด้วยนะครับกิริยามารยาทคำพูดวาจาอะไรที่ มันดิบเถื่อนถอยก็ มันไม่ได้แปลว่าเป็นคนเลวนะครับ มันก็พูดได้นะครับ สถิติส่วนใหญ่ที่ผมเจอมาในเรื่องของความเป็นจริงคนขี้โกง คนขี้โกงคนเลวเนี่ย มักจะ เป็นคนที่พูดอะไรสุภาพอ่อนโยนนั่นแหละเชือดนิ่มๆนะครับ เพราะผมบอกว่าคนที่เขาพูดตรงไปตรงมาเขาพูดไม่เพราะเขาพูดไม่สุภาพมันไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนเลวซะหน่อย นะครับผมไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะเพราะว่ามันสันดานผมเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมเกิดแล้วล่ะ ถ้าทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีสิ่งดีๆนะครับที่ท่านได้จากการดูนี้ก็ฝากช่วย ส่งต่อแบ่งปันให้คนอื่นได้รับรู้บ้างนะครับให้เพื่อนเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง คู่รักคู่ครองอะไรให้เขามาดูนะครับ นะครับ ขอให้ท่าน นะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ถ้าจะขอพรขอพรกับพระพิฆเนศนะครับ ความรู้สึกได้นะครับขอพรกับพระพิฆเนศ ให้ความสำเร็จให้งานรุ่ร่วงนะครับ ถ้าท่านมีอาชีพเกี่ยวกับด้าน ความบันเทิงทุกรูปแบบนะครับ ก็ขอพรกับพระแม่สุรสวตีนะครับ นี่คือเทพพราหมณ์นะครับเทพทางพราหมณ์นะครับผมบอกไม่ได้ว่าทำไมแต่ผมรู้ว่ารู้สึกได้ว่าประมาณนี้ต้องเนี่ยแหละเทพองค์เนี้ย ก็ใครไม่รู้มันง่ายแล้วโทรศัพท์ก็กดดูก็เจอแล้วนะครับ นี่คือดวงของคน เกิดวันอังคารนะครับประจำวันที่5 ถึง 11นะครับมีนาคมนะครับ มันไม่ครอบคลุมไปทุกๆคนนะครับแต่ก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับถ้าท่านต้องการชัดเจนท่านต้องวัดใจด้วยตัวเองของท่านนะครับ มาดูกัน1 ต่อ 1เลยอย่างนั้นนะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับให้ท่านเดินทางด้วยชีวิตราบรื่นนะครับไม่มีอะไรติดขัดนะครับไม่มีปัญหา ถึงมีปัญหามาก็มีสติปัญญาที่จะแก้ไขนะครับให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองนะครับ ผมก็ขอให้ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อให้ช่องมันเติบโตให้มีคนดูมากขึ้น นะครับเปิดรายได้เพราะผมยังไม่มีรายได้ในการทำนะครับ ซึ่งลูกค้าดูดวงผมก็ไม่มีเลยนะครับไม่ค่อยจะมีเลยละครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับผมมีช่องทางที่ท่านจะสนับสนุนช่องผมฝากไว้นะครับก็ คิดว่าเป็นค่าครูนะครับคิดว่าเป็นการทำบุญช่วยเหลือ ชีวิตดำๆน้อยๆของมันด้วยนะครับ <laughs> นะครับมีอะไรสงสัยแสดงความคิดเห็นสอบถามกันมาได้นะครับ จะเข้าปีที่2แล้วก็ยังเหมือนเดิมก็ ไม่แปลกครับ ถ้าเรามองแต่ด้านดี มันก็จะไม่มีความทุกข์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ